ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ สิบหก เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง ถูกล้างและถูกชำระให้สะอาด และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบสอง ก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่ มีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดี และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด ฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบสอง พี่น้องคะ เมื่อดูข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราคร่าวๆ ดูเหมือนจะแนะนำว่า เราควรเข้าไปใกล้พระเจ้า และให้หัวใจได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดี จากนั้นให้ร่างกายของเราชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์ แต่ถ้านั่นจริง ใครจะเป็นผู้ที่ทำการประพรม นี่คือเหตุผลที่บางคนในทุกวันนี้โปรยของเหลวใส่ผู้คน และพูดว่า นี่คือพระโลหิตของพระเยซู แต่นั่นเป็นสิ่งที่ผิด ไม่มีผู้ใดสามารถประพรมโลหิตของพระเยซูได้ในวันนี้ ดังนั้นอย่าทำสิ่งนี้ พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่าให้ร่างกายของท่านได้รับการประพรม แต่กล่าวว่าให้หัวใจของเราได้รับการประพรม นั่นหมายถึงการประพรมของหัวใจ และสิ่งที่ข้อนั้นกล่าวคือหัวใจของคุณได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ชั่วร้ายแล้ว ไม่ใช่ขบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่ แต่สิ่งนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ฉบับแปลอื่นๆเช่นของ Rotherham กล่าวไว้อย่างชัดเจนกว่า ซึ่งกล่าวว่าให้เราเข้าไปใกล้ด้วยหัวใจจริง ด้วยความมั่นใจแห่งความเชื่อที่เต็มเปี่ยม มีหัวใจที่ได้ถูกประพรมจากจิตสำนึกที่ชั่วร้าย และมีร่างกายที่ได้ถูกชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์ ฮาเลลูยานะคะ ถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ คุณจะพยายามทำสิ่งที่พระเจ้าได้ทำไปแล้ว และมันจะไม่เกิดผล พี่น้องคะ เมื่อกล่าวว่าร่างกายถูกชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์ ก็เหมือนกับสิ่งที่เรามีในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเอ็ดว่า มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการล้างชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยานะคะ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์ บัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือคุณ เพื่อสถิตอยู่ในคุณ พี่น้องคะ พระประสงค์แห่งการเสด็จมาของพระองค์เหนือคุณ ก็เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของคุณ เป็นพระวิหารของพระองค์ พระพลาที่พระองค์ประทับอยู่ในขณะนี้ แต่ก่อนอื่น พระองค์ต้องชำระพระวิหารนั้น พระองค์ต้องชำระและทำให้บริสุทธิ์ นั่นคืองานของพระองค์ในการบังเกิดใหม่ พระองค์ทรงชำระร่างกายของคุณให้บริสุทธิ์ และทำให้เป็นบ้านของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้หัวใจของคุณเป็นบ้านของพระองค์ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันได้รับการชำระ ทำให้บริสุทธิ์ และถูกทำให้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูเจ้า และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา ดังนั้นฉันจึงตั้งใจเดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระเจ้า ในแสงสว่างของความชอบธรรมของฉัน โดยรู้ว่าฉันบริสุทธิ์ไร้ตำหนิ และไม่สามารถถูกติเตียนได้ในสายพระเนตรของพระองค์ และฉันกำลังส่งผลกระทบต่อโลกของฉัน ด้วยแสงสว่างของพระเจ้าในวิญญาณของฉัน ด้วยการหันคนจำนวนมากมาสู่ความชอบธรรม ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์